วัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องไหน TungSTP Production ครับ ยาฮูก็ซึ่งบรรยากาศอยู่กันในเกมแท็บกระบักตัวนุ่มนิ่มที่ทหารชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับ ยาฮูซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นตัวละครมังกรไฟยาฮู ซึ่งตอนแรกมันก็ต้องเจอกับกองกำลังรถถังของลุงตู่แล้วก็ไปจ้างซุปเปอร์ดักมวยมาด้วย มาจัดการมานักเปิดนักเปิดนักปิงนักบ้านนักพึ่ง บอกไว้ก่อนเลยนะว่ามังกร ไฟตัวนี้หนังสร้างเอง นะครับนะ สร้างนานเลยแหละเป็นเดือนเป็นสัปดาห์เลยแหละเป็นเดือนนั่นแหละ แต่ทางเพิ่งก็มาอัดคลิปแล้วก็สร้างมังกรอิเล็กทรอนิกส์มาด้วยไฟฟ้า ที่เราใช้กันอ่ะ ไม่ชนะสักทีอ่ะไม่ชนะสักทีอ่ะ แล้วเปิดนักมวยลุมกระทืบกระทืบมาเร็วกระทืบมัน ถ้าหากว่ามังกรตัวเดียวมันคงไม่ไหว แล้วทำยังไงอ่ะ เอาแหละ หามังกรก่อนหาไม่เจอ ไอ้คนละหางเนี่ย มังกร มังกร ฟ้าพราบชิป มังกรไฟ มังกรไฟ มังกรไฟไงถ้าเกิดว่าไม่มีเป็นกองทัพอย่างนี้นะ นี่ การมาหนักบอลหนักบอลหนักปิงหนักความหนักปัง ก็ได้เยอะมากๆเลยนะผู้ชม ก็ได้เยอะเกี้ยงเลยแต่ว่าไม่ได้เจอกับทหาร ที่เอาไว้ต่อสู้กับซอมบี้เฉยๆมันก็ตายมันก็ตายมันก็ตายงี้มันก็ตายเฮ้ย แต่ มังกรก็สามารถฮึดจนชนะได้เฮือ ทหารถูกมังกรไฟเสยคาง ไม่ได้ เสยคางด้วยหมัดนะเสยคางด้วย ไม่บอกแล้วกันขี้เกียจบอก มันต้องเจอกับนักรบอังกฤษที่ถือปืนมายิงมังกรโดยเฉพาะ ถ้าก็ยิงแกยิงก็ยิงสิไม่ได้ว่าอะไรทุยอะไรของนั้นถามว่าเนี่ยมังกรก็ไม่ตายแท็กโดนเลยนะ ดูแล้ว ดีแล้วฉันยังไม่อยากตาย ทำไม ทำไมอยากให้มันรอดอ่ะ ก็ทำยังไงดี เราต้องเข้าไปในถ้ำเข้าไปในถ้ำมันเข้าไปในถ้ำเข้าไปในถ้ำ ประตูในถ้ำเฮ้ยกูเสียวตูด ถ้านังเสียวตูด มันเข้ามาแล้ว ช่วยฉันด้วย มันเข้ามาแล้ว ตายนะครับนะพยายามมาตาย แล้วก็ตาย เฮ้ยมันถูกอะไรยิงสวนมาก็ถูกนักรบอังกฤษนั่นแหละ อะไรอ่ะ Red Victory มังกรไฟชนะ นะครับนะ มีนักรบอังกฤษอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีธนูอังกฤษด้วย ธนูอังกฤษดีเท่ากันเลยปริมาณเท่ากันเท่าเก่งเท่ากึ่งเท่ากลางแล้วถังวะเนี่ย นั่นแหละ มันก็วางเป็น แสดงหิวมากเลยใช่ไหมทางเนี่ยทำเสียงแบบ เยอะเกินไปแล้ว นี่มันมี UFO นี่ หัวแล้ว หลังจะเอาเป็น อยู่นะวะ อันนั้นรบตัวนั้นน่ะ ถ้าผสมคนหนังหาหน่อย ที่มันถือหอกอ่ะท่านผู้ชม หอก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  นั่นจะแล้วเย่1 2 3 4 5โอเค นี่เนี่ย เทจะประหลัดจะออกประหลัดจะออกแต่ยังไม่ได้พูดว่าป่ายุทธ เอาดิ1 2 3 4โอเคมา ครบ ทางก็ลองเป็นธนูดูยิงมัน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  ทนายก็เรียกเขาท่านทนายจะเรียกเขาท่าน ทำ เร็วไปเร็วไปเร็วเรียกเขาทำเรียกเขาทำ รีบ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 เขาท่านรีบเขาท่าน ใจนายฉันเชื่อใจนาย รีบเขาท่านรีบเขาทำรีบเขาทำไม่ไม่ไม่ ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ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 ไอ้เฮ้ย ทำไมเอายิงเพื่อแตกตาย เฮ้ยไม่นะ อย่าเข้ามาเลยนะ เฮ้ย ช่วยด้วยฐานะก็ลองเดินออกไปดู ไม่ใช่ว่าเดินออกไปแล้วมันก็มาจัมสแกร์นะ เอาหายไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย มันปีนขึ้นมา อย่า เธอก็ยิงแกอย่ายิงให้ดู ไม่เห็นอะไรเลยฮะ โอ้ยใครแพ้ก็จบประวัติศาสตร์ครับ ใครชนะก็ อะไรแล้วเฮ้ยใครชนะก็จบประวัติศาสตร์ใครแพ้ก็ตาย ปังชิก ปังชิกโอ้ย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  ช่วยด้วย ติดซอกติดซอก ติดซอกติดซอกติดซอกนี่ไปด้วย ช่วยฉันด้วยเอ้ย เอ้ย มาฐานะก็ลองยิงมาดูไม่ต้องลองยิงมาเลย เอิบเอิบเอิบอ้าตาย โอ้ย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 ตาย เมื่อกี้มันปีนเกือบถึงแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็ปีนถึงหรือเปล่า อ๋อฉันมาแล้วฉันฆ่าใครปังปังปัง ปังมันดูเหมือนว่ามังกรกาชนะนะครับ นี่ปังปังปังคือไม่ตายทันที โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะไปหัวมัน มันกำลังจะขึ้นมาแล้ว ยิงยิงปังจิกปังจิกจิก เอาว่าเสมอแล้วกัน บายบาย จบจบ จมูกจมูก ฝันดี ฝัน ไม่ค่อยดี